เปิดตัวแล้วที่มาเลเซีย OPPO A78 5G ใช้ชิป Dimensity 700 พร้อมจอ 90Hz แบต 5,000 mAh มีชาร์จไว 33 วัตต์ บอดี้กันน้ำ เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ ล่าสุดทาง OPPO Malaysia ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่จากซีรีส์ OPPO A Series อย่าง OPPO A78 5G ออกมาแล้วครับ สมาร์ทโฟน OPPO A78 5G มีหน้าจอไร้ขอบขนาด 6.56 นิ้ว คมชัดระดับ HD+ รองรับค่า refresh rate 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 700 5G ให้แรมมาที่8 GB พร้อมเทคโนโลยี RAM Expansion สำหรับเพิ่มแรมเสมือนได้อีก8 GB รวมมีแรมสูงสุด 16 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย ColorOS 13 ให้กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล AI Camera มีเซ็นเซอร์สแกนมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีลำโพงเสียงแบบคู่ Dual Stereo Speaker ตัวเครื่องมีดีไซน์สวยแบบ Oppo Glow สีม่วง Signature รองรับคุณสมบัติป้องกันน้ำมาตรฐาน IPX4 มีทั้งหมด 2 สีคือ สีดำ Glowing Black และสีม่วง Glowing Purple ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SuperVOOC สามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก 1 ถึง 52% ได้ในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาทางการของ OPPO A78 5G ออกมานะครับ แต่มีข่าวดีของแฟนบ้านเราครับ เพราะ OPPO A78 5G ได้ผ่านการรับรองจากกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่จะเปิดตัวเมื่อไหร่เราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ